สวัสดีครับ นักวิ่งหอตอ Channel ครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Hoka Mach 5 รองเท้าซ้อมของ อะไรนะ Hoka Rocket Deck อีกทีหนึ่ง โดยพี่ตุ้ยนะครับเป็นเจ้าของสั่งจากร้านอวารินไหมอวารินอวาริน อันนี้สั่งตรงจากเว็บนะครับ เปิดมาแล้ว นี่ เท่าที่รู้ Hoka แท้กล่องต้องเปิดด้านข้างนะครับ แบบนี้นี่นี่เอเวอรินผมขออภัยครับ อ่านออกเสียงว่าเอเวอริน และนี่ก็คือ Mach 5 ครับ พี่ตุ้ยช่วยดูหน่อยครับโอ้นี่นะครับ